สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน FC ทุกท่าน วันนี้จะพาเพื่อนๆมารับชมโรงงานบ่อขยะ ครับช่วงนี้เป็น ฤดูฝนนะครับ ก็จะมีน้ำมาขังอยู่บริเวณที่ รถจะถอยไปตักขยะนะครับ ก็จะให้ดันเกรดน้ำสิ่งสกปรกไป สังเกตดูรอบๆนะครับ เวลาลมมามันก็จะปลิวโดยธรรมชาตินะครับ ขยะที่ คัดแล้วคัดแยกแล้วไม่ได้ใช้นะครับ ก็จะมีรถ ตักใส่รถหกล้อ ไปฝังกลบ ตรงป่าด้านนู้นนะครับ เป็นของเทศบาล นี่นะครับ ตักเดี๋ยวรอรถ หกล้อดำมานะครับ ก็จะตักขึ้นไปเท ครับให้ดูคลิปนี้เพื่อเป็นการสะท้อนให้กับ เพื่อนๆพี่น้องชาวไทยหลายคนนะครับ ในเรื่องของขยะ ให้ตระหนัก ก็อย่างที่เราได้รับทราบนะครับ ทางหน่วยงานรัฐบาลรณรงค์ ให้ใช้ถุงผ้า ย่อยสลายตามธรรมชาติ แต่ถ้าเกิดเป็นพลาสติกนะครับ ก็จะไม่ย่อยสลายดังที่ท่านเห็นนะครับ มีเศษแก้ว ก็มีดังก๊อบแกรบรถเหยียบ ก็ฝากถึง เพื่อนๆนะครับที่ เวลาจะทิ้งขยะในเขต ของเทศบาลจะมีถังขยะหลายๆถังคัดแยกขยะเปียกขยะแห้งนะครับ ก็ขอให้ ปฏิบัติให้ถูกสุขลักษณะด้วยนะครับ เวลามาคัดแยกตรงโรงงาน มันจะ ให้เกิดความง่ายนะครับ ขวดก็อยู่ที่หนึ่งพลาสติกก็อยู่อีกที่หนึ่ง ครับขยะที่เราคัดแยกส่วนขยะที่เป็นชิ้นใหญ่ๆเป็นถุงพลาสติกก็จะนำไปฝังกลบ ไอ้ส่วนเศษขยะที่ ชิ้นเล็กๆเป็นดินมั่ง เป็นมูลสัตว์นะครับก็จะมากรอง รวมอยู่ตรงนี้นะครับ กรอง นี่ครับ นี่คัดแยกแล้ว นี่ครับ ขั้นตอนต่อไป เมื่อ เศษเล็กเศษน้อย เราก็จะทำปุ๋ยต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ร่อนเป็นปุ๋ยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม กองที่เมื่อสักครู่ก็จะมาตักมากองไว้ตรงนี้ แล้วก็จะมีรถตัก เทใส่ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะร่อนอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับ กองตรงนั้น ใช้รถตักมาใส่ตรงนี้ครับก็จะไหลไปเรื่อยๆ เครื่องตะแกรงตัวนี้ก็จะหมุนหมุนหมุน เราก็จะได้ดังที่เห็นนะครับ ปุ๋ยนะครับนี่ปุ๋ย แล้วก็จะหมักตรงนั้นก็จะเป็นน้ำ EM นะครับ ตรงนี้เป็นน้ำ EM พวกน้ำตาลผสมเรียบร้อยแล้วครับอยู่ในถัง นี่ครับ ก็จะมาผสมหมักอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้นะครับเอาน้ำ EM เทใส่ตรงนี้ครับ แล้วก็ใช้รถตักผสมกัน ได้มีคำถามต่ออีกว่าปุ๋ยที่ได้ จำหน่ายแบบไหน ชาวบ้านแถวๆละแวกนี้นะครับในเขตรับผิดชอบของเทศบาลก็จะมาซื้อ ในราคาที่ย่อมเยานะครับ นี่ครับเป็นปุ๋ย ผมลองเอาไปใส่ต้นไม้นะครับสวยมากเลย นี่ครับ สวยงาม เครื่องตัวนี้ก็จะร่อน จากเศษขยะแบบนี้นะครับ ร่อนจนเหลือเป็นปุ๋ย นี่ สวยงาม ใช้ได้นะครับ เหมาะแก่การใส่พืชผัก ครับอันนี้เริ่มหมดแล้ว นี่คือขยะที่ คัดแยกแล้วนะครับ รอ ไปการทำปุ๋ยต่อไปนะครับ จะมีเครื่องร่อนอีก โอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าไม่แน่ใจก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ